เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน The Ragnarok นั่นเองนะครับอ่าวันนี้เรามาพูดถึงกิจกรรมนะครับ แล้วก็อาชีพ สองจุดสอง ที่เข้ามาว่าอาชีพมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ขออนุญาตแจกโค้ดด้วยนะครับ โค้ดยังใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นนะครับ แล้วก็มีใบแจกพาร์ทด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมก็คือใช้จ่ายสะสมกำหนดเวลานะครับ ก็จะมีในส่วนของรางวัลต่างๆ มากมาย เห็นไหมใช้จ่าย diamond หนึ่งพัน สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งจนสุดท้ายไปถึงหลักหนึ่งล้าน ก็จะได้เป็นส่วน robot บูลิงนะครับ เห็นเขาบอกว่าสวยมากเลยนะ ก็ประมาณหนึ่งล้าน diamond เองนะครับ ก็สามารถจัดไปได้ ต่อไปในส่วนการใส่โค้ดนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆกดคำว่าตั้งค่านะครับ เอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับ กดขวากลางนะครับ ที่เป็นรูปพูลิงอ่า เสร็จแล้วกดคำว่า setting อ่ะ นะครับแล้วกดรหัสแรกรับรับตรงนี้รับสำหรับผู้เล่นใหม่โค้ดหมีวางไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเอ่อวันนี้อาจจะหมดแล้วนะ ก็รีบใส่ก่อนถ้าหมดก่อนหมดวันนี้นะครับ อ่ะต่อไปในส่วนอาชีพ สองจุดสอง อาชีพ สองจุดสอง เราต้องเสียเงินหรือเปล่าไม่ต้องนะครับทำยังไงเอ่ย กดขวาบนเสร็จแล้วกดคำว่า time event นะครับ ขวากลางเห็นไหมแล้วกดคำว่า check in ครับนี่ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าขออภัยนะครับนี่นี่อ่ะแล้วกดคำว่าเจ็ด day pass เนี่ยครับนี่ อันแรกเลยครับเราจะได้ job change score มานะครับ ซึ่งเราสามารถกดเปลี่ยนอาชีพ สองจุดสอง ได้เลยทันที เพื่อนๆใส่โค้ดก็จะได้ของรางวัลมากมายนะครับ เห็นว่ามีใบกันแตกด้วย แล้วก็มีในส่วนคอนด้วยนะครับ อ่า เราก็สามารถกดได้เลย ต่อไปถ้าใครอยากเปลี่ยนอาชีพก็สามารถไปกดที่ใบได้เลยครับ แต่หมีอาจจะไม่เปลี่ยนนะ คือหมีเล่นวิสาหมีก็ว่ามันก็สบายอยู่แล้ว เอ่อ ถ้าหาไม่เจอให้กดคำว่า item ครับ มันจะได้แบบคัดคัด item ที่กดได้อย่างเดียวเนาะ อ่า นี่ครับ นี่ เราสามารถกดใช้ได้เลย อ่า อาชีพที่มาใหม่ตอนนี้ก็จะมีในส่วนอะไรบ้าง นี่ Crusader นะครับ Sage แล้วก็ Monk นะครับ มองส่วนใหญ่จะไปในทาง combo และประชิด มันมาเก่งอีกทีตอนชูล่ามี skill หมู่ครับ ถ้าเกิดสมมติจะเล่นแบบเอาแบบง่ายๆหมีแนะนำว่า ถ้าเกิดในบรรดาสามชีพนี้หมีให้เสกนะ เพราะว่าเสกมันสามารถยิงไกลได้แล้วก็มีในส่วนสาย auto spell auto spell ก็คือเดินเข้าไปตีแล้วมันจะเป็นเวทตกลงมาครับ ก็ ในสามอาชีพนี้หมีว่าเสกน่าจะเก่งสุดหมายหมายถึงว่าเอ่อในการเล่นนะมันยืดหยุ่นดีประมาณนี้นะครับ ลองมาหมีให้ Crusader Crusader นี่มันจะมีท่า Holy Cross มันคิดมาจาก Int บวก Attack ครับ ก็เราก็ใส่ของ Int เยอะๆ มันก็จะตีแรงมาก ตีเป็นสองฮิตแรงหมีว่ามันเก่งกว่า Knight อ่ะ เอ่อแล้วก็ตัวของ Crusader เนี่ย จะมีท่าบวกเป็น passive คือบวก cri เลยครับทำค่า cri ร้อยง่ายมาก ก็ถ้าเกิดให้เทียบกับ Knight ก็เก่งกว่า Knight ทุกทุกอย่าง แล้วก็อย่างที่บอกคือตัวของเขาสามารถเล่นเป็นสายถึกได้ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ากะจะเข้า war พี วี พี สงครามเนี่ย มี Crusader เยอะก็อุ่นใจกว่าแน่นอนนะครับ อ่า ต่อไป หมดแล้ว มีแค่สามชีพแค่นี้เองนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบแล้วกัน เรา มัน มันก็เก่งทุกอาชีพอะอยู่ที่ว่าเราชอบไม่ชอบนะแต่มีว่า Crusader กับเสกน่าเล่น ถ้าถามหมีนะ อ่ะ ประมาณนี้นะอ๋อมีลืมบอกเวลาเพื่อนๆเปลี่ยนคลาสเนี่ย ถ้าเกิดเป็นของอ่ะอาชีพอะเพื่อนๆต้องซื้อใหม่หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะเปลี่ยนอาชีพอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็เตรียมเงินไปด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดหมีเล่นวี่หมีไปเล่น Crusader เนี่ยหมีต้องซื้อของ Wizard ยกแผงเลย แต่ว่าพวกการ์ดพวกเกิร์ดเนี่ยยังสามารถเอามาใช้ด้วยกันได้นะครับ อย่างถ้าเกิดสมมติหมีไป Crusader หมีก็เล่นได้นะวีอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ Crusader มันก็เน้นเป็นเป็น Int เป็นหลักอยู่แล้ว หรือว่าเป็นในส่วนเสกก็ได้ครับ ก็สามารถใส่ได้ ครับ ถามว่ามีเปลี่ยนไหมมีคงไม่เปลี่ยนนะหมีชอบ Wizard อยู่แล้ว ชอบแบบ เอ แอล อี ลงทีเดียวตายยกครัวอะไรอย่างเงี้ยหมีชอบกันมากกว่านะครับ ประมาณนี้
Catch you in this time in life. The world on fire and I will hold you tight to the end of
อ่ะตอนนี้ก็มีเงินส่วนกิจกรรม Candy นะครับ เราสามารถเช็คอินแล้วก็ได้รับของรางวัลมากมายนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาซื้อตรงนี้ด้วยนะครับ นี่มีของโหสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยมีใบกันแตกด้วยนะครับ อ่ะนี่ก็สรุปทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีขออนุญาตตีบอกตีบวกก่อนไปแล้วกัน เพราะมีก็ไม่รู้ทำอะไรละ มาขำๆแล้วกันนะครับ ต้องใช้ใบกันแตกสองใบ โอเคครับ กดเลยแมวโอ้โห สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก็จากลาไปแต่เพียงเท่านี้ ใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยน ได้นะครับผม อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ